ก่อนอื่นเมฆต้องขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยนะ เพราะงานวัดนี้มีแค่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2568 จะบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเรื่องของกินและแสงสีเสียง ใครที่อยู่ปทุมธานีหรือบริเวณใกล้เคียงสามารถมาเดินซื้อเดินชมกันได้นะ วันนี้เมฆจะพาทุกคนไปช็อปกัน งั้นเราไปดูร้านแรกกันเลย ร้านแรกก็คือนมไหมเด็กๆ เยลลี่ผลไม้ เยลลี่หลากสีสีสันมากมาย เลือกซื้อกันได้เลย มีชินจังพ่นควันอยู่หน้าร้านน่ารักฟุดๆต่อไปร้านไก่ย่างแม่บุญตา บอกเลยว่าย่างกันสดๆกลิ่นหอมมากไปถึงปากซอย ต่อมาร้านโคตรแซบยำรสเด็ด 20 บาท ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากบอกเลยว่าต้องมาลอง ร้านถัดไปไก่ทอดซอสเกาหลี มีไก่หลายรูปแบบสามารถมาเลือกซื้อได้เลย ที่สำคัญแม่ค้าน่ารักมาก เป็นกันเองสุดๆ ถัดมาเจ้าตังปลาหมึกย่างสดสะอาดบอกเลยว่าน้ำจิ้มนี้รสเด็ดมาก ใครมาแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ ถัดมาบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ที่นี่สูตรโบราณบอกเลยว่าหอมกรุ่น ต่อมาเป็นอาหารยอดฮิตสไตล์เม็กซิกัน นั่นก็คือเลนาโซ เป็นอาหารยอดฮิตนะตอนนี้ ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง อย่าลืมไปลองกันนะ ต่อมาเป็นไอติมโบราณแท่งละ 10 บาท สามารถห่อกลับบ้านได้ เป็นรสเล็กๆ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเด้อ ต่อมาร้านพิซซ่า เห็นร้านแล้วต้องเดินเข้า เพราะชิ้นละ 25 บาท แล้วมีหลายหน้าให้เราเลือกด้วย ซื้อไปแล้วถูกใจแน่นอน ต่อมาร้านของหวานขนมเบื้องแม่จำลาเดินผ่านต้องสะดุดตาบอกเลยว่าน่ากินมาก ที่นี่ให้กันพูนๆบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ใครเป็นสายนกกระทาหันที่นี่ก็มีนะ หมุนกันให้เห็นๆหมักสมุนไพรถูกใจมากคูปิขนมเบื้องโบราณ ชิ้นละ 1 บาทน่ารักตะมุตะมิ ต่อมาร้านแม่ปานีขนมไทยจากชัยโยมีขนมกงไส้ถั่วเขียวกับขนมสามเกลอไส้งาดำถุงละ 50 บาท ทุกคนสามารถไปเลือกซื้อเลือกลองชิมกันได้ ต่อมาผลไม้แช่อิ่ม สูตรเพชรบุรี อร่อยสะอาดปลอดภัยสุดยอดของฝากจากลาดหลุมแก้ว ต่อมาร้านสโมกกี้ไบในตำนาน ซอสฟรี ผักฟรี ใครที่เป็นสายสโมกกี้ไบอย่าลืมไปซื้อกันนะ ถัดมาเป็นขนมไข่เต่าเฮงเฮงเฮียเขาทำให้ดูสดๆ ใหม่ๆ ใครซื้อไปกรอบนอกนุ่มในแน่นอน ต่อมาโมจิครีมชีสโมจิผลไม้มี2ไซส์ให้เลือก ใครมาซื้อไม่ผิดหวังแน่นอน บอกเลยว่าได้จุกๆ ถัดมาเป็นร้านเพื่อนผมเอง คือร้านนมเทย ร้านนมเหนียวมีหลายรสชาติให้เลือก มีชาไทยครีมชีสด้วยนะ บอกเลยว่าถูกปากแน่นอน ก่อนกลับบ้านก็แวะซื้อหอยทอดสัก2กล่อง ซื้อที่อเจริญโภชนา เดินไปก็เห็นเลยเป็นร้านสีชมพูเด่นมาก ไม่ได้มีร้านนี้ร้านเดียวนะ ทุกคนสามารถเลือกซื้อได้ตามใจเลย งานครั้งนี้มีของขายเยอะมาก ใครมีเวลาก็สามารถไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะ แอบกระซิบนิดนึงวันที่ 3 มีลิเกสอนรามน้ำเพชรด้วย ใครเป็นแม่ยกห้ามพลาดเด็ดขาด งานวัดโบสถ์สามโคกจังหวัดปทุมธานี มีวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ใครที่ว่างอย่าลืมมากันนะ